เอาเบิ่งเจ้าแหละในอันนั้น เขาเต้นคู่กันกับพ่อเขา เขาแบบดังเลย แตกล้านเลย
เนาะ
โอ้ย ลูกเก่ง แจ่วหยัง จ่งไว้แม่จ้ำนำแหน่เด้อ
ต้องลูกก็มีตัว ตัวก็ลูกลงอยู่เด้อ
เออ
ขนาดตอนนี้ลูกยังลง
เออ
ตอนนั้นลูกตอน
ยุงกัดอยู่บ่ มาแล้ว เดี๋ยว
โอ๊ย มาแล้ว จ้ำแต่แจ่วไว้เก่งขนาด
ยุงกัดอยู่บ่ลูก นัดยากันยุงมีนะ ใช่นี่อยู่ต้นนี่
โอ้ เก่งเก่งเก่ง มื้ออื่นพ่อกับแม่กะ
พี่โกศลคนโก้ สวัสดีครับ
ทำงานแต่เช้า พรุ่งนี้ทำงานแต่ตี 3
สวัสดีครับผม หาค่าน้ำมัน
หาค่าน้ำมันไปหาลูก
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ จากพี่โกศลคนโก้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มากินย่างเนื้อ มื้อนี้ย่างเนื้อครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศ อยู่สวน
เอาบ๊ายบาย ให้ลูกกินข้าว ให้ลูกกินข้าวซะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อ่ะ บ๊ายบาย เล็ก บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
แม่สิวางให้
พี่สามารถสวัสดีครับ จัดไปพี่สามารถมา
สวัสดีจ้า โทรหา
แซ่บๆ เลยครับ ลูกนะคะ ขอบคุณครับผม นั่นนะ วันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศจักมื้อนะครับ บ่ได้ออกมาโดนแล้ว มันสีดจักหน่อย
สีดจักหน่อยแน่
มาเบิ่งต้นบักพริกต้นอันนี้ข้างหลัง ผักแพวก็มีเด้อ คันบ่มีน้ำล้าง เลยบ่ได้เอา ปลาไหลมารุ่นสิมาผัดนี่บ่ได้ โอ้ย มากันนี่ อิหยังเกาะ ลงอีกแล้ว
ผักหยังล่ะ ผักสะระแหน่
สิว่าใส่ผัดปลาไหลไหม
ผักยี่หร่า ใบยี่หร่า ต้องทำ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า
มันเหม็นเหงื่อ
คนไปสีดให้ลูก ใบยี่หร่า ใบยี่หร่า บริการเสี่ยน้อย บริการเสี่ยหน่อย
มันกัดเหลือเกิน
แซ่บๆ เลยครับ จ้า ขอบคุณค่ะ แซ่บๆ จ้า มาจ้ำนี่ แซ่บอีหลีจ้า แซ่บอีหลี
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวเล็กด้วยครับผม
วันนี้มากับหน้าสดๆ เลยนะคะ
มื้อนี้สดอีหลี
สดอีหลีมื้อนี้แบบ สดจริงๆ เลย แบบสุดยอด แบบมาแต่ตลาด
บ่แสงมันบ่นี่นะ มันเป็นจังได๋ล่ะ
บ่ มันก็สดอีหลีแบบ สะอึ้งบ่ได้ทาหยังเลย มันร้อนเนาะ งานหลายช่วงนี้ เฮ็ดงานหลายเนาะค่ะ มันหยืองานเยอะ ดึกเอา ดึกเอานะคะ เพราะว่ามันใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้ว เฮ็ดแบบคือดำนาเลยเนาะค่ะ สะอึ้งเฮ็ดแบบคือดำนาเลย ดึกเอา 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 ให้มันฟ้าวหุ้ม ให้มันฟ้าวแล้ว ฟ้าวทั่วนะคะ ก็แล้วล่ะเด้อ บ่าวเล็กแล้วล่ะ ก็สิไป ก็สิฟังพุ้น ก็สิเฮ็ดซอยเทื่อละคราวก็ค่อยสิมา
เอฟเฟกต์
บ่ต้องมาเอฟฟอกเอฟเฟกต์หรอก
ยังเป็นจังได๋บัด ปล่อยมันดีเลยสาร
บ่ต้องดอกบ่าวเล็ก สดก็สิเป็นหยัง
เดี๋ยวเราต้อง เอา
เอา
ก็บ่หา
ไปอาลาดเลยบัดนี้ เฟกแนวใดเนาะบัดนี้